ก็โอเคนะครับ นี่ก็มาดูจังหวะหัวลูกสูบแตกของเจ้า Tzr นะครับ หน้ามาอยู่ที่สองร้อยนะครับผม ก็โอเคนะครับเพื่อนๆกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวไบเกอร์สายบันเทิงทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาลองเจ้า Tzr นะครับผมตอนนี้เพิ่งทำเครื่องเสร็จนะครับผม ก็ เดี๋ยวเราก็มาลองกันนะครับผมคันนี้ก็บิวทำสีใหม่ทั้งคันนะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลองดูความเร็วนะครับผมแล้วก็ลองขับเล่นดูนะครับคันนี้ จับ จี พี เอส ได้ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมเพื่อนๆ จี พี เอส GoPro นะครับผม โอเคนะครับผม เพื่อนที่เข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับตอนนี้เดินทางมา หนึ่งพันสองร้อย กว่าซับแล้วนะครับเพิ่งผ่านกฎ YouTube นะครับเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ ก็เลยจัด กล้อง GoPro มานะครับผม ก็โอเคครับเพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยว่าเสียงอะไรดังนะครับ ก็เป็นเสียงกระปุกไม้นะครับมันไม่รู้ลานมันเสียหรือเปล่านะครับ ก็มันดังอย่างนี้ผมไม่ได้แก้ไขอะไรนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทดสอบประมาณ บ่ายสองนะครับแดดจ้ามากนะครับร้อนมากนะครับผม ก็ทดลองความร้อนของรถนะครับตอนนี้ อากีความร้อนมันใช้ไม่ได้นะเพื่อนๆ ตอนคันนี้ยังมีอาการน้ำมันลงไม่ทันนะครับเพราะว่าปลายคันเร่งจะสั่นและก็มีการน้ำมันบางนะครับแต่ว่าผมก็เอามาลองนะครับผม อ่า แต่ว่ามาชมตอนต่อไปว่ามัน เกิดอะไรขึ้นกับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปชมกันต่อนะครับเพื่อนๆ ก็โอเคนะครับผมจบโรงเรียนจีนเลยครับ ดังปึ๊ดนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมรอหลายรอบเกินนะครับ ความร้อนขึ้นนะครับ ไฟแก่น้ำมันบางนะครับเพื่อนๆก็ พังไปนะครับผมก็กลับไปทำใหม่นะครับ คันนี้ก็วิ่งร้อยเจ็ดสิบกว่านะครับผม ก็ รอคนมาถีบรถนะครับผม รอน้องๆมาก็ไม่มาตอนนี้คลิปนี้ผมก็ถ่ายไว้นะต้องรุนกลับไปบ้านประมาณห้าโลนะครับผมร้อนก็ร้อนนะครับฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผม ก็สาเหตุมาจากไฟเกน้ำมันบางนะครับผมจะเอา